ัดีครับทักทายสบายดีย่ำเสือครับเอฟซี 4, พี่น้องคนสองปลาคู่คู่คทัๆๆค้ทงชาวไทยชาวลาแลวแหละก็ชาวต่างประเทศละพี่น้องก่อกันคือเก่ากับคนสองปานนลาเหมือนนี้หาลาเห็ดคือเก่าพี่น้องหาลาเห็ดกับยายเกศคนเดิมก่อกันวันที่สิบสามมีทุนหน้าปีหกสี่พี่นอ้องฝนกระตกดีครับก่อกันบรรยากาศฝนปอแปะโปรยไปเลยพี่น้องืันนี้ มาลุ้นน้ากันพี่น้องว่าสิมาเห็ดยังแนวมาเนี่สิเป็นละโงกหรือสิเป็นเห็ดดอกเห็ดดินทั่วไปหล่อรุ้นน้ำค้นสองปลากับยายเกดเด้อพี่น้องอ้าวพี่น้องพอกันอีกคือเกาเด้อพี่น้องพอกันกับบรรยากาศยั่งเศ้าวัวน 13, ทีน่สิบสามมิถุนายนปีหกสี่พี่น้องอ้าลายเฮ็ดคือเกากับยายเกดคนเดิมพี่น้องสวัสดีค่ะมาลุ้นกับมาเนี่สิเต็มตายายเกดบอมมาเนี่สิเป็นเห็ดยังสิเต็มตายายเกดบอมาะรุนน้ำกันพี่น้องตอนนี้พอ่อนาแลเด้อพี่น้องยางงามอาสวยๆเลย <laughs> กลางงามหุ่นสวยเลยออ้ยอนตัวอ่อนน้องมึงเลยน้าที่ออกมู่ใหญ่ๆน้อที่กายออกเบิร์ดแถวนี้เต็มทีบอยู่ปีนี้คือออกหน่อยออกกันย่ำเสาคึมฟ้าคึมฝนแน่จังหน่อยพี่น้องมันนี่ฝนลงปอแปะปอแปะตกเบิดขึ้นพี่น้องไอ้ฝนเมื่อคืนนี่ลองเบิ่งว่าฝนตกดีเฮ็ดสิเกิดดีบ่พี่น้อง นาแลอีบบอกเนาะเป็นเทศนาแลพี่น้องดอกดวสวยง,งามนี่น้ะงของได้บ่อออกคือปีออกบ่ลายเป็ไก่ฟองฟองมันหนะมีดอกบาน,นวูบีเดยวมันัวยูมีรืป่านนุ่บานบานก่ ผนแม่นบ่ตัวนี้ฝนเปิดมันหนาแลนี่บ่พี่น้องมาเนี่ด้านเห็ดตัวนี้ล้ามันอ๋อลายอยู่ตัวนั้นอยู่ใต้ตองใจตองมันเพิดเลยสังเกตเุเองฝนก็หย่อยดีแนี่พี่น้องเลยมันน้อยอยู่บอดเพื่นฝนก็ได้พิตาบรรยากาศพิตาละงอกเกิดอยู่ได้หมือนี่ยออกหน่อยเนาะ พี่อาจจะไม่อยเห็นพอดีครับสามหมื่นเนี่ยโอ้มันอยู่ไปตองเนาะเนี่ยบ่หอมกันเฮ็ดเฮ็ดหมือนเลยปีนี่หมื่นที่สามแหละเก็บนาแลนี่เนี่ยเออตรงมันนาแลแล้วพี่น้องอ๋อตอนไหนมันก็ตุดยอดเราได้พี่ตอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวตากนตาบ่มาน้ำก้นเนาะนาแลคือเก่าเฮ็ดนาแลเด้อพี่น้องมาเนี่ ไปเฮ็ดตัวนี้แล้วหมดเลยเฮ็ดจะพ้นตกเนาะเฮ็ดต,ติบไปติมหยันฝนเนี่ยแล้วไปหน,น,น้องอยพี่งามๆโต๊ะวัดพื้นจอดแฉ่งเลยเป็นพาระโากระดุนนี่ได้เต็มตาเล็วอ้อยห,หยียบเด้อทางหลัง <laughs> <laughs> เดี๋ยวจมจุ่มหน่อยๆพอดีครับเห็ดตัวนี้มันง่างเถอเลย ผลนี่ก็เทรมานพุ่งทรงปลาแฮะใช่ยยเ<ต>นี่ยว่านกับทายถ้ำกีบปได้พี่น,อน้องผลนะดอกงามๆพี่น้องอไม่ใช่ทาา้ายแต่จำในน้องมันนี่กระไรสูงสูงดีแต่ว่าตกมาแห้งเนาะแต่ว่ามาขึ้นนักพี่น้องนักมาขึ้นอะส่งมันแต่เศร้าอยู่พี่น้องมันหหก ออกีกแล้วพี่น้องนะแลสวยสวยงามขนาดโอ้ยฝน <uc> นี่ต่ฝนกับลงเม็ดดีขนาดพี่น้องเลยนะจนเหนื่อยแล้วเม็ดฝนก็นได้เม็ดก็ง,งามอยู่เอ้าวลุยลุยไอเกศอหูหลายนลอยไอเกศเอาตัวนี้ก่อนมนัดแน่พี่น้องมัดแ้วมัดแล้วพอนอาแล้วเรื่องแบบนี้ฝนก็บหย่อยฝนก็บหย่อยก็ฝน การถายทำก็ลำบากแน่ฝนตกพี่น้องดอกนีนี่ดอกนมีไต่นี่นเกียตเลยเออดอกก็ดีอ้ยงามเดอกขึ้นเพิงเนาะอีั่งอยู่ก็ไดุ้ลนี่เต็มตาเลวน้องเลยกำลังกบปีเกกเนี่นนี่ืกลองือาใหม่อยเกียปล่อยเกีเนาะ ห้ามแห้งบังบ่องเ็นแค่ตกะเเห็ดกำลังเรือบออพี่น้องออกมาสองสามเหมือแล้วแต่มันออกบ่อออกเสือเดียวไม่ย่อยอยู่าไมย่อยออกจนบ่พร้อมกันเป็นเห็ดกอพี่น้องมาเนี่ยกอเห็ดกอถึงงอมงามเลย อ้ยฝนกับพ่อฝนพี่น้องเอ้ยเนาะฟองใกล้ปุ้ไหนที่ฝนกลางลมใายพี่น้องยังให้พี่น้องเมึงน้ำจู่มาทางตะวันเลยอู้ยจุ่มึงหงำนี่หอยนั่นออกเป็นเหงาเลยเนาะอ้องฮะส่องมานอยู่พี่น้องเห็ดลังแหล่เห็ดกอกอพี่น้อง กอหนอาแหงหรือว่ากอหนอาวานโอ้ยลำบากามไม่ได้พี่น้องมคนนี้ผมหย่อยเม็ดขนาดพี่น้องเอ้ยทายท่ำกับลำบากสองเมือแล้วฝนหมู่บ้านก็นได้เฮ็ดหลายอยู่พี่น้องทายท่ำมาได้ฝนตกมันมีที่พยายามทายท่ำให้ได้พี่น้องทุ่นทายกับทรมานคน,น,นเก็บกับทรมานแน่ละพี่น,อน้องวันนี้ฝนตกเฮ็ดกับพ่อมีอยู่พี่น้องเป็นเฮ็ดดอกเฮ็ดดินน,นี่ล่ะกอหนอาแหงอุกน้ำฝนเนาะ เห็ดตุกอหนาแหงเห็ดหนาแหล่พวกนี้แหละหลายพอได้เก็บอยู่พี่น้องอู้หงามแฮะปวดายจะเก็บเครื่องตาล่ะเป็นเห็ดงามๆเห็ดดอกกะลังอ่อๆเลยพี่น้องฟ้องชุมพี่น้องออกจังไดเอ้ยรวมเยือนบ่สวยอีกแล้วออกตัวกันเลยเลยละงกเลยสวยๆโมแน่เหมือดองเหมือดโแน่คือกันอารยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้อง ลุงพี่น้องเมื่อนั้นจุ้มนีหน่อยเมือ่อในบ้านแล้ว <laughs> พอดีเห็นแล้วพอดีแต่บ,บอท่านเฝ้าเนาะบอบ่านกำลังกำลังกบอาผมฝนลมขาดเม็ดแล้วพี่น้องมาเนี่ยหยุดตกหน่ยเด้อพอดีเก็บเห็ดมันมวนเลยเบิ้งเบิ้งทั้งคนได้เกศเธอมีมไม่เคยออกแก้วฝนจุ้มกำลังงะงามๆพี่น้อง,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 องจุม้มลุง สุดยอดเลยค่ะโอ้รถมือมือยาญ่เก๋หนาวบ่หนาวอดถือกวนคุณดอกบานดอกหนึ่งเสาบ่เสาเสาแห้งบ่องนกอีกพี่น้องโอ้งามเนาะงามหงามดอกนี่โอ้ยมแต่เดือดใจเนาะขึ้นบ่ได้ก็บ่เอาเราขึ้นบ่ได้อ้ยสุดยอดเลยพี่น้องหวานจะด้วยหนี่ยังหวานในตรงนกงามจะตา อ้อตาจะเก,เกตื่นขึ้นมาเรื่อยเลยพี่น้องแต่ส่วนรักรักส่วนมากจะเป็นเห็ดดอกเห็ดดินเด้อพี่น้องเห็ดร่วมทั่วไปในลำเมือนี่เัาโงกย่างบะท่านโพลยืนง่ามไปไหนยื้อคอยออกเนาะออกออกต่างเนาะเออยนี่ทั้งบานทั้งจุ่มอ้าวอีจุ่มหนึ่งองน,น์โลกงนเรโอเปอมน,น ไมน้อยบ้านนี้องค์โกทุกเตาพี่น้องอือออกจังไดเนาะอือตัวนี้ใหญ่ออกไปเรื่อยแต่ว่าเริ่มสิว่ายเลยละองค์โลกเริ่มมีหน่อยละไลยกันจะเป็นเห็ดเห็ดดินทั่วไปเห็ดแดงของนี่แหละต่อไปก็แดงพี่น้องอุ้ยงามแห่งควานร่างฝาบันี้ออืสีสันโอสุดยอดเลย ก็อีแค้ดอกพี่น้องอมันแต่เห็ดดินน้อยจะเก็บมาเนี่ยเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปเห็ดกอเห็ดนาและก็ถึง,น,น,งนุ่งพีนนมมม่น้องบ้นานนี้จุ่มงามสัญญาณยันมาเด้อสัญญาณระงงที่เกิดเตันแดดนี่ระงงเกิดโลดโอ้ยขาพี่น้องพี่ หยดเลยเห็นไหมน่างามขนาดเด็กตาได้เนาะเอาเลยแหละเอ๊มดดบอคือออกน่อยแ่อ่ะนีดอกนมาท่าใหญ่เลย กี่หน่อยมันมีอยู่แต่นี้กี่หน่อยลายเนาะพี่ก็ไก่ก็ไก่เสียงอต้นพี่น้องอานนี้พอ่เนี่เ,นเดินเปลีป่ยนเลยถ้าก็แมนรู้งงพี่น้องมันเดี๋ยมันเลี๋ยวาดว่าอีกสองเหมือนละงอกเกิดแท้แน่นอนออถ้านกยงงงเกิดออกงูใหญ่จ่อยไปน,นี่มันกี่หน่อยมันเฮ้ยก็ไก่ก็ไก่รอหาดีๆ มันเป็นปลามันตัวแถวนี่ปลานงยุงงานปล่อยอีกแล้วนกยุงเล็กเฮ้ยค <c oughs> นละทีเนาะมาเกิดน้ำหอมสะแบงนอกผลเนี่ยก็ปลาสะแบงมาเนี่ยโอ้โหสิบอมานมานคือเก่าจุ่มในจุ่มเนหน่อยมันอื้อ ใหญ่ยังตีเดสกับาดอกใหญ่มันตัวนี้ใบตะแบงมันหนาเนาะใบตะแบงมันหนาโอ้ยโอเคนะคะเอ๋อโอ้ยดีตัวมันมันแล้วมันมันมันเฮ็ดก่อพ่นนั่นต้องได้อีกกอปลาสะแบงก่อหกก่อห่มสะแบงยังอีกบ่ยังตัวนีง ตัวนี้บานเต็มที่นะโอ้สีดายตอนจูมเพื่อเห็นใบตองมันหนาอาพี่น้องตายจะเกตกายเครื่องแล้วบานนี้ถึงนกยูงเฮ็ดกอเฮ็ดหนาเล่เฮ็ดดินเฮ็ดดอนทั่วไปพี่น้อง่วงนี้แต่คือว่ามันสำเนืงอ,นนองอ,อยูอดดอ่พี่น้องเอยมีเกิดหน้าแล้วตัดกราสุงสูงที่ท้องน่ป้าขา <laughs> ตาสิออกหลายปีนัน้นออกหลายเลยเถอะออกหลายพี่ไายนี่อ้าวน้องยังอีกดอกนึ่งมาน็่ละงกเด้อพี่น้องเลยปันนี้ขอแต่อ่นอนอีกมือสองมืองมิดซิละงก์กันพี่น้องหายเฮ็ดตัวนี้กันอูขาอ่อนเนาะก็ดอกนึงพี่นอ้องโอ้ยฝนตกใจ น้งา้าขอพึงนาหอพี่น้องตัวนี้ขายกันกับพึงนกยูงแต่คนละสายพันธุ์เร้อพี่นอ้องคนละแบบอ่อให้แยกเกตให้เบงิงเอาเปรียบเทียบให้เบงิงพี่น้องระหว่างพึงนกยงกับพึ่งนาหอ่อนี่นกยงนี่นาฮอนาหอนี่หนามติดพิษกันแตกต่างกันอยู่พี่น้องแตกความสูง้งความเยาวคือกันแล้วพี่น้องมาเนี่ นะม่าสวยกับมานดูแถวเนี่ยเหลือเขานอเอ่อเหลือเพิ่นเห็นแต่เขาตาัดขาถิ่ม <laughs> แสดงว่าเป็นเท็ทั้งหที่เิ่นจงไวเออแล้วใส่ไส้ย,สยึ้เคลนบมดจ้า้ามแม่งอ้าจุ่มน้อยๆโอ,อ้ยเหลือเพิ่นออกบ,บ่หลหลเนาะบ่อบ่มันบ่อือตัวผี ดอกไงนอดอกนี่ได้รุนนี่เต็มตาย่าเกดเร็วอยู่ดอกอุ้ยอ่อนซ่อนขาตาดอกเออจุ่มดอกบานบานมันแข็งอยู่บีเป็นเฮดบอลนี่เมืนนอเฮดหลังแล่ตัวนี้เป็นเฮดอันทนอยู่เด้บอลโดนฝนก็บอกบ่เอ้ยง่าย อ่ะเกือบเต็มตาจะเก,กลี่ยอะไพี่น้องรดนน้ากันสิเต็มบ่เต็มลองจูมหน่อยหอ,ยออกจังไดเนาะเก็บอยู่ซ้ำเหม่อเลยพี่น้องแต่ว่ามันกระบอกขืนเต็มทีออกไปเรื่อยๆอ๋อตอนี่เหงาใหม่บานนี่ <c oughs> ดอกยางงามโอ้ันแหน่หนี้ดีแล้วนี่แบบนี้เต็มตาเร็วอยู่เนาะโอ้เต็มตาเร็วอ้ยขาสิมาฟังมันซสอดเลย โอ้ยบอกให้คักแน่อกคาคักมูคมเดียวเต็มตาเห็นนาแลนว่าสภาพอากาศปีนี้แปลกพี่น้องเอ้ฝนตกก็ออกเบาเต็มทีปันใดมีเห็ดองนกนอาออกลายเห็ดกอดอกงามพี่น้องบ้านีนเห็ดเท้ามาสวยกระไดมาสวยกระไดเห็ดเท้าผมนี่เห็ดเท้าอีกจุมามเห็ดกอ ขาเป็นขามาเป็นคนสี่เก็บเบิดเนอ้องม,มาสวยเปลี่ยนปลามาอีกปลาหนึ่งพี่นอ้องตามหาเห็ดกอเห็ดนาแหละมองเคยได้เคยเก็บหมดละอะไรจุ่มง,งามจุ่มเต่อขอเป็นนานอยู่ที่ใ,ให้ยายเกตสาควข่าวสาวแบบพอนใจเลยแล้ว <laughs> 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 คนหมักสาว งามแฮะเนี่ยเกยียบเกือบเหยียบตัวนี้หาดีดีฮะดีดีอ๋อหมันไหนเด้อพี่น้องเกือบเต็มตาใช่เกล็ดแหละเฮ็ดกอเฮ็ดนาแหละเฮ็ดดินเฮ็ดดอนทั่วไปเหรอพี่น้องสองจุ่มอีกบ่หู้อันสองจุ่มต่อนใ่าจุ่มนเลยไม่ต้องโอ้ยแตะตัวตะกัดเวย คือฝนตาลายขออีกแล้วมันน่องอ่ะเรียจูงงามประมาณตออสวยเนาะดีแต่ฝนเศร้าตกเนาะฝนก็เศ่้าตกบ่ได้แล้วเห็ดมันออกเป็นแผ่นเป็นแผ่นได้เกศเสาวไวๆแล้วเนาะคิดว่าบอีกแลวเอานาอะไรอีกดอกนึงดีดีแห้งจูงงามคาัโอ้ขาเป็นขาเลยเป็นเมลอน ไปตองมันหนาอีกจุ่มนึงงามเนาะมันจะจุ่มมันลำบากบ้างไเต็มแถตาแจเกตบานีงนาเลยอีกดอกหนึ่งคืออยู่เป็นแผนผูนเดียวลรบ้านนี่งมองละดอกเนาะมองละดอกนี่ล้ามที่มันเต็มตาแล้วนั่นดอกหนึ่งมาน้ำฝนเพิ่นในมองละดอกถือว่าดีแล้วละ ขาเอาดอกบานไปก่อนข้าดอกจูมต้นนี่ว่าผม้าวสีได้จูมยังวะบานไปนอนผ้าขาได้จูมกนเจบเห็ดงานจูมหนึงแม่ไปตองมันตูนเึ้นเกียเบิงบันมันเลือเขาหนอเขาเกียถม ใจนุ่มออีจุ่มงามๆเรือข้าเจ้ามองตะจุ่มพี่น้องเอ้ยเก็บเพื่อดอกจอดเลยเก็บเพื่ะดอกเก็บดูดูประยูนเต็มแถกตานอ้าวสองจุ่มงามๆเรือเรือมองเขาโบเคียนอ่อเรือสี่กับพ่อเรือไหอยูอย่างงามเลยพี่น้องตาจะเก็หลังๆมาเป็นนาแล้จุ่มๆงามๆล้วนๆเลยพี่น้องเกือบเต็มตา ดองเงี้ยงๆนาเลยขาขาเหียวดี่น้อขาเหียวสุกหลบขาเหียวขาขาวอวบๆพี่น้องเอ้ยแจงแซ่บแสบอู้หูกระเด็นตวมั้งออกแต่เป็นอ้าพี่น้องเดินทางมาหอนรถแล้วบาทนี้คือสีดีล่าพี่ลาหน่องกรับบานแล้วพี่น้องแดดก็เริ่มออกแล้วบาทนี้ฝนก็เริ่มยุดตกแล้วกรับบ้านก้อนพี่น้องเมืองยอดเห็ดที่ได้ ก็ถือว่ามันสำานึงอยู่พี่น้องมันฝนตกเหก็ดกระเปื่อยไปเห็ดออกลายอยู่แต่ว่ามันเปื่อยพี่น้องเอ้ยฝนตกหลย,ยอดเห็ดที่ใดก,ถาาก็ถือว่ามันอยู่มีเห็ดผงนกยุงเห็ดนาแหล่เห็ดกอถือว่ามันอยู่พี่นอ้องฮะชื่นชอบวิดีโอ,องไงก์ก็ซอยในเดอ้อพี่น้องคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากค้ดทรงปลา คนส่งปลาขอขอบคุณทุกไลท์ทุกแช่ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชมมาลาพี่น้องสำหรับยอดเ็ดที่ใดวันที่สิบสามีทุนยนปีหกีกะมานซํำนึงพีนงพ่น้องคือว่ามานอยู่นาแลนกยุงเฮดกอหน้าฝากพี่ฝากน้องไว้ซํำนี่ละพี่นอ้องอยาเกจหอนอยากเมื่อละพอกันเมื่อไม่คลิปไม่ผละพี่น้องว่าสีมานเฮ็ดยังแน, <c oughs> มน่มันเดียวมันแดดเดียวมันกระคืมอยู่สภาพอากาศก็ได้ คือมา่อไม่แล้วอาฝนสีห้อมพี่น้องกลับบ้านกัานบาน,นีขอบคุณทุกไลท์ทุกแช่ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนท์ทุกค้ามติชมเด้อพี่น้องลาพี่ล่าน้องกลับบ้านก่อนสวัสดีครับ